วันนี้ทางตำรวจนะครับได้มีการจับกุมรถเก๋งคันหนึ่ง ซึ่งแหกด่านตรวจนะครับ ปรากฏว่าตรวจสอบภายในรถเนี่ยเจอยาเคทั้งหมดเนี่ยประมาณ 30 กิโลกรัม คนขับรถอ้างบอกว่าเนี่ยรับจ้างขนเป็นครั้งแรก ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพรถเก๋งสีขาวขับฝ่าจุดตรวจบนทางด่วน เพื่อหลบหนีตำรวจ โดยทางตำรวจก็ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ติดตามไปนะครับ จนสามารถจับกลุ่มชายที่ขับรถได้ชื่อว่านายอาทิตย์เอ็มสมบุญอายุ 35 ปี พร้อมกับของกลาง ก็คือรถเก๋ง Honda Jazz สีขาว ป้ายแดง ซึ่งภายในรถเนี่ยนะครับได้มีการบรรจุยาเสพติด มีลักษณะอยู่ในถุงชาเล็กๆเนี่ยถุงละประมาณ 1 กิโลกรัมจำนวน 30 ถุง รวม 30 กิโลกรัม พร้อมกับโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องนะครับ เป็นยาเคนะครับคุณผู้ชมฮะ โดยทางตำรวจเนี่ยได้มีการตั้งจุดกวดวินัยจราจรบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางประชาชื่น และพบรถต้องสงสัยขับเข้าด่านตรวจ ต่อมาปรากฏรถคันดังกล่าวเนี่ยหักหลบเจ้าหน้าที่และหลบหนี เจ้าหน้าที่ก็เลยไล่ติดตามไปนะครับ สุดท้ายเนี่ยตามจับได้คนขับบอกว่าตัวเองเนี่ยปกติขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ไม่เคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของคดีอะไรมาก่อนนะครับ ครั้งนี้เพิ่งเคยขนยาเสพติดเป็นครั้งแรก โดยตอนแรกคนที่ว่าจ้างอ้างบอกว่าให้มาขนผ้า ไปส่งแต่ระหว่างทางเพิ่งจะมารู้ว่าข้างในเป็นยาเสพติด พอเจอด่านตรวจตำรวจเนี่ยก็เลยตกใจหักหลบจนกระทั่งถูกตำรวจตามจับได้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไป ดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วเดี๋ยวขยายผลกันต่อนะครับ